สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว เสียงแจ้วๆจาก Pim UDON2UK พี่น้อง มาจ้าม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 า จักโมงจักยามแล้วดอกนี่เที่ยงพี่น้องค่ะ หากินก่อน ไปเที่ยวงานไทยหมู่บ้านนี่กับพี่น้อง Magic of Thailand วัดซานปีแรกตั้งแต่มาอยู่อังกฤษ 25 ปีพี่น้อง ได้ไปมื้อวานนี่ล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็เพิ่งจัดเนาะ ลูกชวนไปตั้งแต่ปีกายนี่ก็บ่ได้ไป แมนเชสเตอร์พี่น้องไปแมนเชสเตอร์ ไปงานบ่แม่นไปหยังนี่พี่น้อง ไปตื่นตาตื่นใจกับแนวอยู่แนวกิน เขาเจ้าตั้งบูธขายแนวกินพี่น้องเอ้ยก็จะอ่อน แต่ว่าก็แพงแพง ธรรมดาละ ขากลับก็เลยซื้อแหนมมา กินอยู่พู้นแล้ว กินอยู่พู้นแล้วบ่พอพี่น้องจ้า ซื้อมานำ อยู่พู้นได้กินก๋วยจั๊บกับยำแหนม ซื้อกลับขึ้นมานำนี่แม่นทุเรียน ทุเรียนกับยำแหนม แหนมยำนี่แหละ เอามาเนี่ย เอามายำเอาเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> คันสิเฮ็ดกินเองมันสิกินหลายโพดพี่น้อง มันสิกินเกินกาลเทศะเนาะ เฮ็ดก็เป็นอยู่ดอก แต่ว่าคันเฮ็ดแล้วต้องได้กินนะแม่ สิมานั่งละเลงกินอยู่ก็บ่ไหวบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ้วนถามหา ข้าวก้อนหนึ่ง แหนมยุบหนึ่ง 10 ปอนด์ 10 คูณ 43 พี่น้อง โอ้ย จื่อบ่ นี่ล่ะความขี้คร้านเฮ็ดกิน ซื้อกินมันก็ต้องแพง สิไปเว้าเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้นะคะพี่น้องค่ะ ค่าสถานทงสถานที่เพิ่นก็ต้องได้จ่ายเนาะ ไหนสิค่าอุปกรณ์ เครื่องอีก เสียเวลาเฮ็ดอีก การค้าขายเราก็ต้องเข้าใจเนาะ บัดนี้ไปพุ่น เอาแนวกินเขาบ่ได้เด้อบัดนี้พี่น้อง ห่อแนวกินไปบ่ได้ ต้องไปซื้อเขาเจ้า <laughs> เบิดเงินไปจักบาทบุ้มว่านเนี่ย <laughs> สแกนอย่างเดียวอะ <laughs> เออ ซ่างหัวมันเถาะ ปีละเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยมาชวนพี่น้องกินซั่นดอกว่า บ่มีดอกผักอีเลิศ กินกับผักนั่นแหละ ผักเขาเจ้าก็บ่ให้เด้อพี่น้องเอ้ย พริกขั่วเขาเจ้าก็บ่ทอด โอ้ย <laughs> พริกทอดเขาเจ้าก็บ่ให้ โอ้ยเนาะ <laughs> ก็ปรุงแต่งเอาพี่น้องเอ้ย ก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ ดีกว่าบ่มีกิน มาเว้าสู่ฟังซั่นดอกว่า กินบ่มีแนวเว้าก็นั่งกินมกๆๆๆไป มันก็บ่ม่วนนะพี่น้อง มันเจ้าว่าบ่ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้า โรคอย่าได้ภัยอย่าพานเด้อ มาชวนกิน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มันแซ่บ ผักก็กรอบๆ เอาบ่ายแล้วคือบ่ไป <laughs> บ่ายแล้วก็กินต่อจ้ะนะ <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้อง คิดฮอดจั่งมาหาเด้อพี่น้องค่ะ